ไม่เป็นไดไม่เป็นได หนูสมอะไร ไดโนเสาร์จะมากินกับมันแล้ว ผมขี้ให้
สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายยามเช้านะครับ ตอนนี้6 โมงกว่านะครับ
ตู
อันนี้ผมได้สั่ง ซื้อท่อนพันธุ์นะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ชื่อพันธุ์ว่า จิตรลดานะครับ พันธุ์จิตรลดา แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จิตรลดา เป็น อ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่มีมานานแล้วแหละนะครับ ที่มีมานานแล้วในประเทศไทยนะครับ ก็ลองไปค้นคว้าข้อมูลดูใน Google นะครับ มีอยู่ มีข้อมูลของอ้อยตัวนี้อยู่ ก็เป็น อ้อยคั้นน้ำพันธุ์หนึ่งนะสามารถคั้นน้ำได้นะครับ
มาเลย
แล้วก็ดูจากลักษณะ ข้อป้องกับลำเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนสุพรรณเท่าไหร่เหมือนอาจจะเหมือนตรงที่ ตุ่มราก ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่วะ
กูอีก
ตุ่มรากจริงๆมันก็คงต้องเหมือนกันทุกพันธุ์เลยนะการมีตุ่มราก
ปาปาปาแม่
แต่เรื่องของความยาวของป้องเนี่ย ต่างกันชัดเจนเลย
เก่งมาก
มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกระดูกอะฮะเหมือนท่อนกระดูกมันจะมีความเว้าของลำตรงนี้ลงไปแล้วก็จะมีความ บวมขึ้นมาตรงข้อนี้นะครับเนี่ยเป็นเหมือนกระดูก แต่สุพรรณมันจะ อวบๆตรงๆ สม่ำเสมอใช่ไหมแต่นี่มันจะเป็นแบบ เป็นป้องเป็นเว้าตรงกลางลำแล้วก็มาเป็นป้องอีกใช่ไหม ก็จะเป็น slope แบบนี้เห็นไหมฮะ slope แบบนี้นะ ดูลักษณะของตา ตามองไปก็คล้ายๆสุพรรณเหมือนกันนะฮะ ตามองก็คล้ายๆสุพรรณเหมือนกัน มี เหมือนคน ทำมือ กลมๆแล้วกับกึ่งๆจะพนมมือเหมือนกันนะครับ
มือ
จุลินทรีย์ก็ ย่อยไวเหมือนกัน แต่ดูเปลือกเหมือนเปลือกจะบางนะ ดูลักษณะของผิวเปลือก เหมือนจะค่อนข้างบางนะครับ ใส่ถุงมาแล้วก็ ใส่มาในกล่องนะครับ ก็กึ่งกึ่งอบด้วยกึ่งกึ่งควบแน่นอันนี้รากแตกแล้ว รากแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายพันธุ์ก่อนนะครับผมขอขยายพันธุ์ ส่วนตัวผมนะครับอ้อยคั้นน้ำหลายๆพันธุ์ผมอยากมีไว้ในสวนแล้วก็ ส่วนใหญ่เพื่อจะได้คั้นน้ำนี่แหละอันไหนดีอันไหนอร่อยก็ ใช้ตัวนั้นนะครับ แต่ยืนพื้นนี่คือสุพรรณบุรี50นะครับต้อง มีติดสวนไว้ ไม่ใช่ต้องมีติดสวนแหละหลักๆคือสุพรรณ50พันธุ์อื่นก็เราเอามาเสริมมา ตอนนี้ก็จะมีพันธุ์นี้ด้วยนะจิตรลดา
ไดโนเสาร์บินได้
นี่ครับ เดี๋ยวขอเพาะขยายพันธุ์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาจจะแบ่งปันกันในอนาคตนะครับ ส่วนอีกถุงหนึ่ง อันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์ใหม่นะครับแต่ว่ายังไม่ ออกมาแบบเป็นทางการนะครับแต่ก็มีพันธุ์มาแล้วแหละแต่ว่าเขายังไม่ได้ตั้งชื่อว่า จะเป็นชื่อว่าพันธุ์อะไรนะครับ ซึ่งสถานที่วิจัยสถานีวิจัย อำเภอที่วิจัยมีแล้วแหละนะครับมีแล้วแหละเขาคงจะตั้งชื่อ เป็นสถานที่ที่วิจัยนั่นแหละนะครับเป็นชื่อตรงนั้นแหละในอำเภอนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้มีชื่อมาชั่วคราวไว้ก่อนคือเบอร์75นะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูลักษณะของ ท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์มีลักษณะท่อนพันธุ์ที่ใหญ่ครับ ใหญ่ เขียว ลำเขียวเขียวสดใสเลยนะครับ ขี้ไคลก็ประมาณนึง ขี้ไคลก็ประมาณนึง เปลือกดูเหมือนจะหนากว่าจิตรลดานิดนึงนะครับ ลักษณะของเปลือก เดี๋ยวดูลำเต็มเต็ม เดี๋ยวขอขยายพันธุ์ก่อนนะครับอ้อยคั้นน้ำนะครับ จากที่ถ้า อันนี้ต่างเว้ย อันนี้ต่างลักษณะข้อต่างกัน กับสุพรรณต่างกันกับไอ้ จิตรลดาชัดเจนเลย เนี่ยลักษณะป้องเห็นไหมว่าตรงป้องเนี่ย จะมีเส้น ไม่รู้ว่าเขาเรียกเส้นอะไรนะ เส้นคอแล้วกันนะครับจะเหมือนเข็มขัดรัดไว้นะเป็นสีออกกึ่งๆน้ำตาล นะครับกึ่งๆน้ำตาล ส่วนตาก็แทงออกมาในแนวที่ไม่ชี้ขึ้นนะจะพุ่งออกมาในแนวแบบพุ่งออกด้านข้าง ลักษณะทางกายภาพของอ้อย เบอร์75นะครับ ลำใหญ่ครับลำใหญ่มากๆนะครับ ลำใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะลงคลิป ทำหน้าปกไว้แล้วกันว่าเป็นอ้อย จิตรลดาแล้วก็อ้อย เบอร์75เดี๋ยวก็คงออกมาในเร็วๆนี้ครับ ชื่อของอ้อยพันธุ์นี้ก็คงออกมาในเร็วๆนี้ ลำใหญ่ครับลำใหญ่น่าจะ ได้น้ำที่เยอะนะแต่เรื่องของน้ำเนี่ยต้องปลูกแล้วก็ลองคั้นดูอีกทีหนึ่งแต่ที่ผมได้ข้อมูลมาทั้งอ้อยจิตรลดาและอ้อยตัวนี้นะก็คือน้ำหอมหวานสีสวยนะครับ ส่วนตัวเนี้ย ทางที่ ผู้ที่ คนที่มีข้อมูลแล้วก็ผมซื้อพันธุ์มาจากเขาเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่า โรคนะโรคที่มากับอ้อยโรคที่มันจะเกิดขึ้นกับอ้อยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ พัฒนามามันพัฒนามาเรื่อยๆนะฮะ สำหรับอ้อยคั้นน้ำพันธุ์ต่างๆพัฒนามาเรื่อย เพื่อที่จะให้เกษตรกรนะครับ นำมาปลูกแล้วก็ ขยายพันธุ์นะก็คือใช้งานเอามา อยู่ส่วนหนึ่งในชีวิตนะเอามาคั้นน้ำขายอะไรต่างๆนะครับ เอามารับประทานอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ต้องลองดูว่ามันจะสามารถทำเป็นอ้อยควันได้หรือเปล่าแต่หลักๆ2ตัวนี้นะเดี๋ยววางเปรียบเทียบกันให้ดู ไม่ปนกันหรอก <laughs> ดูขนาดของลำนะครับต่างกัน อันนี้จะเป็นอ้อยเบอร์75นะครับ เป็นอ้อยสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่กำลังจะตั้งชื่อแล้ว แต่ตอนนี้ยังใช้ชื่อเป็น75อันนี้คือจิตรลดานะครับ เป็นจิตรลดา ขนาดของลำค่อนข้างต่างกันเลย อันนี้ลำใหญ่ ลำเขียวใหญ่ เหมือนอ้อยเขียวยักษ์เลย ปริมาณน่าจะได้เยอะแล้วถ้าคั้นน้ำเพราะว่ามันใหญ่นะครับ ก็อันนี้เป็นจิตรลดา ออกลำจะออกเหลืองๆสีจะต่างกันเนี่ยลำจะออกเหลืองๆ ไม่ใช่เหลืองเฉพาะส่วนปลายนะก็คือในกลางลำอ่ะก็เหลืองเหมือนกันนะครับ แต่นี้จะออกเขียวเลย เบอร์75จะออกเขียวจิตรลดาจะออกเหลือง ส่วนตรงข้อ ตรงเนี้ยนะครับ เส้นเรียกว่าเส้นเข็มขัดเนี่ยเส้นรอบตรงเนี้ยตรงข้อเนี่ย ของเบอร์75จะเข้มกว่านะฮะเห็นไหมฮะเบอร์75จะเข้มกว่า แล้วตุ่มราก จะดูแบบ ตุ่มรากดูจะปูดกว่า หมายถึงว่ามันจะพยายามที่จะออกมาได้เร็วกว่าแล้วก็ใหญ่กว่ารากใหญ่กว่าตามขนาดไซส์ของมันแหละครับตามขนาดไซส์ของท่อนพันธุ์ รากใบอะไรมันก็จะใหญ่ตามกันไป สมดุลกัน อันนี้ก็ จิตรลดา แต่ระยะความยาวของปล้องก็ จริงๆก็น่าจะพอๆกันนะ จริงน่าพอๆกัน แต่ไซส์ต่างกันเลยโอเคครับเดี๋ยวผม เพาะขยายพันธุ์ก่อนนะครับถ้าใครที่จะแบ่งปันก็เดี๋ยวถ้าเกิดมี ท่อนพันธุ์สำหรับแบ่งปันเมื่อไหร่ก็จะแบ่งให้นะครับแต่ผมจะทำพันธุ์สำหรับคั้นน้ำผมไปเรื่อยๆเนี่ย ผมคั้นทุกพันธุ์นะครับคั้นน้ำขายหลักๆของผมคือไม่ใช่การขายท่อนพันธุ์นะครับหลักๆของผมคือการ ปลูกเองคั้นเองขายเองเพื่อที่เป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะครับ อ้อยเบอร์75ไวใช้ได้นะผมว่ามันไวใช้ได้นะส่งมาแค่2คืนเองเนี่ย สองคืนเองลากออกแล้ว มาเป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับที่น่าสนใจเหมือนกัน มันเป็นอ้อยพันธุ์ใหม่ที่มันมีมาทีหลังเนี่ยมันก็คงจะ เขาเรียกอะไรหาแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆของสายพันธุ์ต่างๆที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วถึงจะมาเป็นพันธุ์ใหม่ก็คงจะ ลดข้อบกพร่องในจุดนั้นนะเรามาเพิ่มจุดใหม่ให้กับอ้อยพันธุ์ใหม่ ยังไม่มีชื่อเรียกนะครับยังไม่มีชื่อเรียกแต่ตอนนี้เขาตั้งชื่อน่าจะเป็นจากการ run number นะฮะ run number ของอ้อยไว้ก่อนนะครับว่า เป็น75นะครับจริงๆ ถ้ามีเลข จริงๆถ้ามันมีเลข75เนี่ยมันก็คงจะมีอ้อยพันธุ์อื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยแหละนึกภาพไหม แต่แค่มันยังไม่ออกมาเฉยๆนะครับยังไม่ ออกมาสู่เกษตรกร นะ ใช่ไหมถ้ามันมีเลข75เนี่ยมันต้องมีเลข1ถึง7มันกว่าจะมาถึง75มันก็ต้องมีอ้อยหลากหลายพันธุ์แต่ว่าพันธุ์ไหนอันไหนตัวไหนที่มันดีเขาที่ จะเอามาให้เกษตรกร นำมาปลูก เขาคงจะเอาตัวที่มันดีมาถูกไหมครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ทักทายยามเช้ากับ ท่อนพันธุ์อ้อยโอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ท่อนพันธุ์อ้อยจิตรลดาและอ้อยเบอร์75นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ